Put your hands up!
อ่ะกราบสวีดัสสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของช่องเฮียบังสายปั่น วี สาม กันด้วยนะผม และกราบสวัสดีชาวสล็อตโรม่าที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะจ๊ะ อ่ะห่างหายกันเป็นหลายวันเลยนะ มีใครคิดถึงบังกันบ้าง ใครคิดถึงบังบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ช่องบังด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บังทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับอ่ะวันนี้บังมีทุนมาหนึ่งร้อยสามบาท เดี๋ยวบังจะไหล bet สามก่อนนะ เอาขำๆไปก่อนนะ ไหล bet สามดูนะทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปเล่นเกมนะครับผม เดี๋ยวบังขอประชาสัมพันธ์นิดนึง ใครที่เข้ามาชมคลิปบังแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บังด้วยนะครับ และคลิปนี้บังทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่ต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ใจดี ที่ไม่สูบกัญชาและดื่มน้ำกระท่อมนะครับ เอาไปเลยจ้ะเอ้ยสูตรไผสูตรมัน อุ้ยสูตรบังมันอย่างเดียว ไปจ้ะ ยาวไปเลย หืม ห้าไม้เทอร์โบหนึ่งทีนะลองดูนะทุกคนสวยสิครับ โอ้ย แค่นี้ก็กลมกล่อม โอ้โหแถวบนหนึ่งไป สองไม้ หืม ไปลองดู ลองดู ลองดูทุกคน ให้ลองดูทุกคน ไป ไป เฮ้ยดูสุดแป๊บหนึ่งอะไรจะออกไป ลุ้นลุ้นกันไม่ต้องดูลุ้นลุ้นกันไม่ต้องดู ดวงอย่างเดียว ดวงอย่างดวงอย่างเดียว ขอเคี้ยวหน่อยจ้ะ ไปต่อ ลองเบ็ดเดิมเบ็ดดีของบังหน่อยนะจ๊ะ ทุนน้อยแต่ร้อยนะจ๊ะทุนน้อยแต่ร้อยนะจ๊ะ อุ้ยไปหนึ่งชุด ไปหนึ่งชุด อ่ะใครที่เข้ามาชมคลิปบังคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมบังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บังทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม อ่าห่างหายกันไปหลายวัน พอขำๆหายมันก่อนนะครับผม เอาหายมันก่อน bet สามไปก่อน เอา bet สามไปก่อนเอา bet สามไปก่อน เอา bet สามไปก่อน เอา bet สามไปก่อน การพนันมีได้มีเสียไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมไม่ต้องไปรีบด้วย ปล่อยไหลตามเกมไปจ้า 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 เอ้ยยาวๆยาวๆ ยาวๆไปสิโอ้ย เดี๋ยว มาเน้นหน่อยโอ้โห เน้นหน่อยโอ้โห หวานเจี๊ยบ big win ไปจ้า หวานเจี๊ยบ โอ้ย big win ไปจ้าหวานเจี๊ยบสิครับ big win ไปจ้า มาสิครับ แน่นทุกจุด แน่นทุกจุด ยาว ยาวโอ้ย หืม bet สามก็มันเหมือนกันนะเนี่ย bet สามก็มันเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ พอดีกว่าทุกคนทุนร้อยบวกมาสี่สิบบาทนะ ห่างหายกันไปหลายวันพอหอมปากหอมคอนะครับผม ใครที่เข้ามาชมคลิปบังแล้วบังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บังด้วยนะครับผม และอีกอย่างนะ ทุนน้อยไม่ต้องรีบค่อยๆนวดนะ การพนันมีได้มีเสียไม่ต้องไปซีเรียสครับผม เดี๋ยวคลิปนี้บังขอตัวก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบพระคุณครับ